เอ้ฮู้ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับสัตว์ป่าของเล่นของเราอีกเช่นเคย วันนี้เจ้าเจอกับเจ้า นี่เจ้าแม่วัว และทุกคน duck ที่เป็ดก็มาด้วยนะครับ และนี่คือเจ้ามังกร ว้าวออกมาเต้นกันเลย เฮ้ สุนัขตำรวจก็มานะครับ โอ้โห เล่นกันเลย อยู่กันเป็นกองเลยทุกคน นี่สไปเดอร์แมน สไปเดอร์ วู้ อ้าวโยกกันหน่อยเร็ว นี่ นี่นี่นี่เอามือลง เอามือลง เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือลงหน่อย นี่ ย่า ย่า โอเค นี่เจ้าช้างก็มานะครับ ช้างหมุน ว้าว Apple Apple yes โอ้ dinosaurus ไดโนเสาร์ รถขายไอศครีม ไอศครีมโร เอ้ยขามันหลุดทุกคน ไปเลยไอศครีม โอ้โหโหโห yes sir หันหน้ามาทางนี้เร็ว โชว์กันหน่อย ว้าว ว้าว โอ้ยวัวกระทิงทุกคนนี่ก็อยู่วัวกระทิง วัวกระทิงมานั่งตรงนี้ดีกว่าหมุน ไปนู่น yes โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย